สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยนะครับแต่ก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆนะครับจากเครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมาฝากกันนะครับกับคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับซึ่งวันนี้นะครับช้างก็มีเสื้อมาแจกให้กับแฟนๆคิดไซด์โค้งจำนวนสองรางวัลด้วยกันนะครับก็คือเสื้อจากนครปฐมยูไนเต็ดนะครับกติกาง่ายๆก็คือแชร์คลิปนี้นะครับจาก YouTube หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับแชร์ไปที่หน้า Facebook ของคุณพร้อมกับเปิดสาธารณะแล้วติด แฮชแท็ก ช้าง X คิดไซด์โค้งกับ แฮชแท็ก คอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับก็จะประกาศผลทางหน้า Facebook ของคิดไซด์โค้งภายในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้นะครับต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักในวงการฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนานนะครับยังไงก็ขอฝากไปติดตามนะครับกิจกรรมดีๆมากมายของช้างนะครับที่ Facebook ช้างเวิลด์ไว้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่เกมไทยลีกที่สนามช้างอารีนานะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงลงดวลกับลำพูนวอริเออร์ที่มีอเล็กซานเดรกามาอดีตโค้ชของปราสาทสายฟ้าคุมทีมมาเยือนถิ่นเก่านะครับเกมนี้ออสมาลอสจัดทีมมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับเคนเนตดูเก้าคุมแนวรับร่วมกับพรรษาเหมวิบูลย์และมาเซโลยาโลครับแดนกลางมีธีรทรบุญมาทันขับเคลื่อนเกมกับลูคัสคริสปิมคู่หน้ายังเป็นเจ้าเดิมอย่างสุภชัยใจเด็ดกับกิเยเม่บิสโซลี่นะครับส่วนลำพูนของกาม่ามาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยหัวใจหลักคือสามกองกลางพึ่งงานอย่างอัครพงษ์พุ่มพิเศษนะครับบวรตาปลาและก็โมฮัมเหม็ดออสมันครับส่วนเกมรุกฝากความหวังไว้ที่อนันต์ยอดสังวานและริคาโดโลเปสเปิดฉากเกมมาก็เป็นไปตามคาดนะครับเป็นทางฝั่งบุรีรัมย์ที่ครองเกมบุกอยู่แทบจะฝั่งเดียวเลยแต่ปัญหาก็คือเจาะกำแพงสองชั้นของลำพูนเข้าไปในกรอบเขตโทษไม่ค่อยได้เท่าไหร่ซึ่งต้องชมการจัดระเบียบเกมรับของนักเตะลำพูนที่ทำกันได้ดีมากๆด้วยนะครับและทุกคนยังช่วยกันไล่ทำให้นักเตะบุรีรัมย์เนี่ยเล่นยากจนไม่สามารถทำประตูได้ในครึ่งแรกครับทว่าเข้าสู่ครึ่งหลังได้แค่นาทีเดียวครับลำพูนก็ใช้เกมฉาบฉวยเล่นงานแนวรับของบุรีรัมย์จากความสามารถเฉพาะตัวของริคาโดโลเปสหาจังหวะด้วยซ้ายผ่านมือนิวเอเทริตนะครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการเสียประตูแรกของนิวเอเทริตนะครับในเกมลีกรอบเจ็ดเกมด้วยหลังจากนั้นเนี่ยบุรีรัมย์ก็ปูพรมบุกแหลกเพื่อหวังทวงประตูคืนและมาทำสำเร็จจากลูกจุดโทษของกิลเยเม่บิโซลี่ในนาทีที่ หกสิบสี่ โมเมนตัมกลับมาอยู่ทางฝั่งบุรีรัมย์อีกครั้งครับและในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ครับบุรีรัมย์ก็มาได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นเพราะว่านาทีน้อยวิไลครับถูกใบแดงไล่ออกจากจังหวะที่ วี เอ อาร์ เช็คและเห็นว่าเขาศอกใส่พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับสถานการณ์ตอนนี้เป็นใจให้กับบุรีรัมย์ทุกอย่างแต่น่าเสียดายครับที่พวกเขาไม่สามารถฉกฉวยโอกาสเอาไว้ได้ไม่ว่าจะพยายามยิงแค่ไหนก็ไม่ผ่านมือของกรพัฒน์นารีจันทร์เลยที่วันนี้โชว์เซฟไปถึงหกครั้งจบเกมครับบุรีรัมย์ทำได้แค่เปิดบ้านเสมอลำพูนหนึ่งต่อหนึ่งมีโอกาสถูกการท่าเรือและแบงคอกแซงขึ้นจ่าฝูงในวันนี้นะครับผลการแข่งขันที่ออกมาก็ต้องบอกว่าน่าผิดหวังสำหรับบุรีรัมย์ครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยครองบอลถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และมีผู้เล่นมากกว่าเกิน ยี่สิบ นาทีนะครับแต่กลับไม่สามารถบวกประตูที่สองได้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าสภาพร่างกายที่กรำศึกหนักมาจากการลงเล่นหลายรายการติดๆกันมาหรือเปล่าพวกเขาจึงไม่สามารถเร่งเครื่องในช่วงท้ายได้ ส่วนออสมาลอสครับเปิดใจหลังเกมบอกว่ารู้สึกผิดหวังที่คว้าสามคะแนนไม่ได้ก็ยอมรับนะครับว่าต้องกลับไปปรับปรุงวิธีการเล่นให้ดีขึ้นเพราะต่อไปนี้เนี่ยทีมที่จะเจอกับบุรีรัมย์คงจะมาเน้นแพ็กเกมรับลึกในแดนแน่ๆดังนั้นเนี่ยลูกทีมของเขาจำเป็นต้องเล่นเกมรุกให้รวดเร็วกว่านี้ขณะที่ฝั่งลำพูนนะครับนอกจากนักเตะแล้วเนี่ยอเล็กซานเดรกาม่าคือคนที่สมควรได้รับเครดิตไม่แพ้กันนะครับประสบการณ์การคุมบุรีรัมย์ในอดีตทำให้เขารู้จักนักเตะและวิธีการของทีมเป็นอย่างดีเลยครับทำให้สามารถวางเกมมารับมือกับบุรีรัมย์ได้ดีขนาดนี้แม้ว่าศักยภาพของตัวผู้เล่นจะเป็นรองซึ่งผลเสมอกับบุรีรัมย์ถือเป็นการเรียกความมั่นใจกลับมาให้กับนักเตะลำพูนอีกครั้งครับหลังฟอร์มออกทะเลไปตั้งแต่กลับมาจากพักเบรกทีมชาติและอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนให้ลูกทีมของกาม่ากลับมาเดินหน้าโกยแต้มอีกครั้งก็เป็นได้นะครับโดยที่กาม่าก็บอกครับหลังเกมเขาพอใจกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมมากๆแต่ก็ยังเสียดายครับที่แนวรับเล่นกันพลาดจนเสียลูกจุดโทษแต่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่เขารู้สึกภูมิใจมากๆเพราะการจะมาเอาแต้มจากบ้านของบุรีรัมย์นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับมาที่คู่หนึ่งทุ่มตรงครับที่ บี จี Stadium บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่เสมอมาสองเกมนะครับพบกับนครปฐมยูไนเต็ดที่แปดเกมหลังยังไม่ชนะใครเลยเกมนี้มีแฟนบอลเข้าชมจำนวน เจ็ดพันสี่สิบห้า คนครับฝั่ง บี จี ของโค้ชง้วนยังยืนระบบหลังสามนะครับชนภัทรบัวพันธ์ยืนกับคริสติยองโกมิสและชินภัทรลีออโดยมีสรานนท์อนุอินเฝ้าเสาครับขณะที่แดนกลางได้กฤษดากาแมนยืนบัญชาเกมร่วมกับชวัฒน์วีรชาติและชนาทิพย์สงกระสินโดยใช้คู่หน้าเป็นธีรศิลป์แดงดาและราเนียลซานตาน่าครับขณะที่นครปฐมยูไนเต็ดโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยครับวางหมากมาในระบบ สี่ สี่ สอง โดยเกมนี้พวกเขาได้วาโดมิโรโซเรสครับกองหน้าชาวบราซิลกลับมาประจำการอีกครั้งหนึ่งหลังหายไปจากเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะครับโดยคู่กับทาคุอิโตะตัวรุกชาวญี่ปุ่นครับเกมนี้เป็นฝั่ง บี จี ครับมีโอกาสกดดันนครปฐมอยู่หลายจังหวะโดยเฉพาะโอกาสของราเนียลครับที่ได้ลุ้นอยู่ สองสาม ทีแต่ยังไม่เข้าเป้าส่วนฝั่งนครปฐมเองก็วางหมากช่วงต้นทำได้ดีเลยนะครับโดยพยายามเล่นเกมรับอย่างอดทนแต่ว่านครปฐมก็ยื้อไว้ไม่นานครับเมื่อนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด บี จี มาได้ฟรีคิกแล้วเป็นกฤษดากาแมนครับเปิดบอลให้กับชินภัทรลีออกสอดตัวโหม่งลูกนี้เข้าไปแบบเหนือชั้นเลยนะครับ บี จี ปทุมออกนำนครปฐมก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ครับเมื่อเสียประตูนะครับก็กลายเป็นว่าเกมของนครปฐมก็ดูเหมือนจะรวนๆเพราะต้องยอมรับว่าตัวข้างหน้าอย่างวาโดมิโรโซเรสแล้วก็ทาคุอิโตะเองเนี่ยก็เหมือนจะปั่นป่วน บี จี ได้ยากอยู่เหมือนกันนะครับเลยทำให้จังหวะจบของพวกเขาแทบไม่มีแต่นครปฐมก็ยังโชคดีครับเมื่อ วี เอ อาร์ ส่งสัญญาณว่ามีแฮนด์บอลจากจังหวะที่บอลกระดอนโดนมือของคริสติยองโกมิสนั้นผิดธรรมชาติก่อนที่ผู้ตัดสินจะเป่าให้จุดโทษในเกมนี้แล้วก็เป็นทาคุอิโตะครับที่ซัดจุดโทษลูกนี้ไม่พลาดเข้าไปในช่วงทดเวลาครึ่งแรกพานครปฐมตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งและจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เลยครับครึ่งหลังมานะครับ บี จี ปรับหมากส่งเฟรดดี้อัลวาเรสแทนที่ของคริสติยองโกมิสครับแต่ฝั่งทีมเยือนเกือบจะทำแสบเหมือนกัน จากลูกเตะมุมของเออร์เนสโตภูมิภาครับและเป็นเวลโกฟิลิโปวิชขึ้นโหม่งแต่ชนคานอย่างจังเลย และ บี จี เองก็ปรับเกมจนมาได้ประตูออกนำอีกครั้งครับจากบอลของเฟรดดี้อัลวาเรสจ่ายบอลให้กับอิรฟานดอเลาะซัดไกลลูกนี้จากแถวสองแบบสวยๆครับกลายเป็น super sub ในนาทีที่ หกสิบหก ครับซึ่งพอเกมเป็นฝั่ง บี จี นำครับนครปฐมก็พยายามทวงประตูคืนจะมีโอกาสช่วงท้ายเกมจากนพเก้าประจวบกลางแต่สรานนท์อนุอินยังรับเอาไว้ได้ก่อนที่ บี จี ปทุมจะมาได้ประตูฝังจากฟรีคิกของเฟรดดี้อัลวาเรสในนาทีที่ เก้าสิบ บวกหนึ่ง จบเกมกลายเป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับคืนฟอร์มชนะนครปฐมยูไนเต็ด สามต่อหนึ่ง ซึ่งหลังเกมครับโค้ชง้วนก็พูดถึงเกมนี้ว่าเกมนี้เหมือนเป็นการยกระดับได้ดีขึ้นหลังครองเกมได้มากกว่ารวมถึงพยายามปลุกเร้าลูกทีมโดยเฉพาะแนวรุกที่เหมือนจะยังขาดขาดเกินเกินในครึ่งแรกให้กลับมามีความมั่นใจรวมถึงพูดถึงเกมนี้นะครับที่ใช้ผู้เล่นสำรองบางส่วนที่โชว์ฟอร์มได้ดีซึ่งโค้ชง้วนก็มองมุมบวกนะครับบอกว่าอย่างน้อยก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งก่อนที่ทีมจะลงสนามในเกมลีกครับกับบางกอก เอฟ ซี ในกลางสัปดาห์นี้ครับขณะที่วรวุฒิวังสวัสดิ์ครับผู้ช่วยโค้ชของนครปฐมก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมแทนที่ของโค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยนะครับบอกว่ายอมรับคุณภาพของผู้เล่นฝั่ง บี จี รวมถึงเรื่องของเกมรุกที่ยังต้องไปปรับปรุงที่ยังจบได้ไม่คมเท่าไหร่นะครับพร้อมมองถึงเป้าหมายในเลกแรกที่หวังจะโกยแต้มให้มากขึ้นเพื่อโอกาสในการหนีตกชั้นในเลกที่สองนะครับสิ่งที่เราเห็นในเกมนี้ครับคือแม้ว่า บี จี ปทุมเนี่ยจะชนะแต่ก็ยังเห็นความขาดขาดกันเกินในแนวรุกอยู่นะครับเพราะต้องยอมรับว่าวันนี้ บี จี มีโอกาสจบสกอร์และกดดันนครปฐมเยอะมากถึง สิบแปด ครั้งแต่เข้ากรอบแค่ เจ็ด ครั้งและได้แค่ สาม ประตูนะครับซึ่งหากจบคมกว่านี้โอกาสที่เปลี่ยนจากตรงกรอบมาเป็นประตูน่าจะจบมากกว่า สาม แน่ๆส่วนฝั่งนครปฐมเองกลายเป็นว่าพอเป็นเกมที่ เก้า ที่พวกเขายังไม่ชนะก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าซีซั่นนี้พวกเขาไม่ง่ายแน่ๆครับคือเกมนี้เนี่ยว่าด้วยสถิติฝั่งนครปฐมแทบจะครองเกมไม่ได้ซึ่งส่งผลถึงโอกาสในการจบสกอร์เพราะหากไม่นับลูกจุดโทษที่ได้ประตูโอกาสเข้าทำตรงนี้ของนครปฐมก็น้อยมากตามไปด้วยครับซึ่งจากนี้นครปฐมและโค้ชโต่ยต้องเร่งฟื้นความมั่นใจของทีมให้เร็วโดยเฉพาะเกมในบ้านที่ควรจะเป็นจุดแข็งแต่ซีซั่นนี้เพิ่งจะเก็บได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับไม่ฉะนั้นโอกาสที่จะไปเร่งเครื่องในเลกที่สองเนี่ยอาจจะสายเกินไปครับขณะที่ผลคู่อื่นนะครับสุโขทัย เอฟ ซี เอาชนะระยอง เอฟ ซี ไป สาม ประตูต่อหนึ่งครับเกมนี้ก็มีดราม่าอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าฝั่งสุโขทัยเนี่ยมาโดนสองใบแดงในครึ่งหลังแต่ยังยื้อระยองไว้ได้และสถิติกลายเป็นว่าฝั่งสุโขทัยก็ใช้โอกาสไม่เปลืองเลยครับขณะที่ฝั่งระยองเองพอแพ้ติดกันบ่อยๆกระแสไม่พอใจคาร์ลอส เอดูอาโด เปเรราก็ชักแรงขึ้นเรื่อยๆครับแน่นอนว่าจุดนี้ระยองเองก็ต้องไม่พลาดแล้วนะครับหากยังหวังอยู่รอดในไทยลีกและอีกหนึ่งคู่ครับคือขอนแก่นยูไนเต็ดที่เสมอกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเกมนี้หากใครได้ดู ก็จะเห็นว่าฝั่งของขอนแก่นเกมนี้มาดีเลยนะครับ สู้กับโคราชได้อย่างสูสีเลย และการได้หนึ่งคะแนนตรงนี้ก็น่าจะเรียกขวัญกำลังใจของทีม หลังจากที่ไม่แพ้เป็นเกมที่สองแล้วนะครับ ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ขอนแก่นยูไนเต็ดเก็บเพิ่มเป็นเจ็ดคะแนน แต่แข่งมากกว่าเชียงรายและนครปฐมอยู่ และมีแต้มจี้ระยองเพียงแต้มเดียว ขณะที่หัวตารางถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับสุโขทัยที่ทำไปทำมาเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ห้าเลย ก็ต้องมาดูกันครับว่าพวกเขาจะรักษาโมเมนตัมดีๆแบบนี้ไปได้นานแค่ไหนครับ มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของเกมบิ๊กแมตช์ไทยลีกสัปดาห์นี้นะครับระหว่างการท่าเรือ เอฟ ซี ที่จะเปิดแพทสเตเดียมรับการมาเยือนของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดคู่นี้จะเตะกันช่วงหกโมงเย็นครับเริ่มจากฝั่งการท่าเรือของโค้ชอ้นตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงกำลังมั่นใจสุดๆเลยนะครับเก็บชัยชนะสามเกมติดต่อกันในทุกรายการล่าสุดเพิ่งปราบเจ้อเจียง เอฟ ซี หนึ่งต่อศูนย์ ในเกม เอ เอฟ ซี Champions League ทู และนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มของพวกเขาในเวลานี้นะครับสภาพขุมกำลังของทีมตอนนี้จะไม่มีสมพรยศที่พักยาวครับบดินทร์ผาลาที่จะกลับมาได้ในเดือนหน้าและอัสนาวีมังกุวาลัมนะครับที่ได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงส่วนนักเตะตัวหลักคนอื่นๆยังอยู่กันครบครับนำมาโดยเควินดีรมรัมที่ฟอร์มกำลังขึ้นหม้อสุดๆทำไปแล้วแปดแอสซิสต์จากสิบสองเกมพีระดลฉ่ำรัศมีวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญโนบุรุชิมุระครับที่ตอนแรกดูเหมือนจะเจ็บแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาเล่นได้ปกตินะครับฟิลิปเป้อโมริมแล้วก็วิลเลนโมต้าครับฝั่งเมืองทองยูไนเต็ดก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงลุ่มๆดอนๆนะครับไม่ชนะใครมาห้าเกมติดต่อกันแล้วครับเกมล่าสุดก็พลาดท่าโดนไดนามิกเฮิร์บเซบูทีมจากฟิลิปปินส์ตีเสมอในช่วงท้ายเกมทั้งที่มีผู้เล่นมากกว่าครับสภาพทีมของเมืองทองตอนนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับนักเตะอย่างจอห์นแพทริกสตราลเอมิลโรบักและปรเมศอาจวิไลจะกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ส่วนตัวหลักๆคนอื่นๆอย่างพิชาอุทราคคณะคำยกและเฟลิซิโอบราวน์ก็พร้อมลงสนามครับฤดูกาลก่อนที่พบกันเนี่ยท่าเรือเอาชนะเมืองทองได้แบบไปกลับเลยนะครับและการได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองในแพทสเตเดียมการท่าเรือต้องมองถึงชัยชนะแน่นอนเพื่อทำแต้มแซงบุรีรัมย์ขึ้นไปรั้งจ่าฝูงนะครับส่วนเมืองทองเองก็จะพลาดท่าไม่ได้ไม่อย่างนั้นสถานการณ์จะยิ่งแย่กว่านี้นะครับเชื่อว่าจิโน่เลเตรี่เนี่ยคงจะมาเล่นแบบรัดกุมไม่ผลีผลามจะหาจังหวะโต้กลับเล่นงานการท่าเรือซึ่งหากทำไม่ได้ก็จะพยายามไม่เสียประตูครับอย่างน้อยก็ต้องมีแต้มติดมือกลับบ้านเพื่อเซฟเก้าอี้ของตัวเองด้วยนะครับก็ย้ำกันอีกทีครับเกมนี้จะลงเล่นในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทาง True บอลไทยหนึ่งส่วนโปรแกรมอีกสองคู่ในวันนี้เหมือนกันนะครับเชียงรายยูไนเต็ดพบกับแบงคอกยูไนเต็ดถ่ายทอดสดทาง True บอลไทยสองและคู่หนึ่งทุ่มตรงที่สามอ่าวสเตเดียม พี ที ประจวบเจอกับอุทัยธานีถ่ายทอดสดทาง True บอลไทยสามครับปิดท้ายกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีรอบคัดเลือกที่จังหวัดชลบุรีกันบ้างนะครับซึ่งมาถึงการแข่งขันเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มแล้วทีมชาติไทยจะลงชี้ชะตาแชมป์กลุ่มกับอินเดียซึ่งทั้งสองทีมต่างเก็บหกคะแนนเต็มจากสองเกมแรกครับขุมกำลังของทีมชาติไทยตอนนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์สุดๆนะครับเพราะว่าเซอร์เดชเจเด็ดมิลาบ rotation นักเตะยกชุดในเกมถล่มบรูไน ทำให้นักเตะตัวหลักได้พักมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย พร้อมลงสนามในเกมนี้อย่างพร้อมหน้าเลยนะครับ ทั้งดนุพลบุปผากองกลางกัปตันทีม จอมพลหอมบุญมา และชัยวัฒน์เงินมากองหน้าตัวความหวังครับ จะมีแค่ต้องลุ้นเช็คความฟิตของปรเมศละอองดี ปีกขวาตัวเก่งที่มีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อหัวไหล่ตั้งแต่เกมแรกครับ ซึ่งเบื้องต้นทีมแพทย์ของทีมชาติไทย ประเมินว่าน่าจะกลับมาลงสนามในเกมสำคัญกับอินเดีย แต่ก็ต้องรอดูหน้างานอีกครั้งนะครับ ว่าปรเมศจะพร้อมหรือเปล่า ซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้ครับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด มีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าอินเดียนะครับ ดังนั้นถ้าเก็บผลเสมอได้เป็นอย่างน้อย ก็จะคว้าแชมป์กลุ่ม และผ่านเข้ารอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติทันที แต่ถ้าแพ้ต้องไปลุ้นกับอันดับ สอง ในอีก เก้า กลุ่มนะครับ เพื่อคัด ห้า ทีมที่ดีที่สุดผ่านเข้ารอบตามไป โดยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันบีบให้กับอินเดียครับต้องเปิดเกมรุกใส่ไทยแน่นอนครับ เพราะว่าพวกเขาต้องการผลชนะเพื่อการันตีการเข้ารอบ ซึ่งไทยเองก็ต้องระวังปีกริมเส้นสองฝั่งของอินเดียให้ดีนะครับ เพราะมีความเร็วสูง ซึ่งถือเป็นตัวอันตรายของทางฝั่งอินเดียเลย ก็เชื่อว่าเซอร์เด็ดคงจะกำชับลูกทีมให้เล่นแบบรัดกุมเข้าไว้นะครับ เอาชัวร์เข้าว่าและคอยหาโอกาสใช้เกม counter attack โจมตีแนวรับของอินเดียที่น่าจะดันขึ้นสูงแน่ๆ หากแนวรุกของเราสามารถฉวยโอกาสตรงนี้ เราก็จะมีโอกาสเผด็จศึกอินเดียในเกมนี้ครับ ก็อยากให้ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ของเราด้วยนะครับ ให้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์เอเชียได้ในช่วงค่ำวันนี้นะครับ เวลา สองทุ่ม ติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง เอ ไอ เอส Play ครับ และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ และฝากไว้ด้วยนะครับ กิจกรรมดีๆของทางช้างนะครับ สามารถไปติดตามกันได้ที่เพจ Facebook ช้างเวิลด์นะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ